ดูครับเมียนมาจะเตะครับดูเน็ตครับ ดูเน็ตครับ เอฟ ซี ครับ ผมนึกว่าเน็ตวอลเลย์บอล โอ้โห เท่าไหร่วะเนี่ย
အာခုမှပိုက်လာတိုင်းနေတယ်ဟိုမှာ
ก็หนึ่งหนึ่งนะครับนี่ครับตะกร้อเดี่ยวนะ เอฟ ซี ครับ เรามาชมตะกร้อเดี่ยวนะครับนี่คู่ในรายการนะครับเดี๋ยว หนึ่งหนึ่งนะครับตะกร้อเดี่ยวนะครับ เริ่มแล้วครับ เอฟ ซี ครับ ตะกร้อเดี่ยวครับเน็ตสูงมากครับ มาดูครับ โอ้โห นี่ครับ ดูฝั่งโน้นครับ ศูนย์ต่อศูนย์ครับซิโร่ออไกลแล้วไกลแล้ว อยู่ ไม่ข้ามครับเอาครับหนึ่งเท่ากันครับโอ้หนึ่งหนึ่งต่อศูนย์ครับ เอฟ ซี ครับ วันโอ หนึ่งต่อศูนย์ครับ โอ้โห สุดยอดมากครับ สุดยอดมากครับ โอ้เน็ตสูงมากครับแต่ก็เดียวครับ เราชมอยู่ที่สนาม โคกขามนะครับ สมุทรสาครนะครับ เอฟ ซี ครับ ศูนย์ต่อหนึ่งครับ เสิร์ฟดีมากครับ ออกครับ หนึ่งเท่ากันครับ โอ้ ขู่แล้วครับฝั่งโน้นครับ หนึ่งเท่ากันครับ หนึ่งเท่ากันครับ one all หนึ่งต่อหนึ่งครับ ผมก็เพิ่งเห็นนี่แหละเน็ตสูงสุดเลยนะเนี่ย ออกครับ หนึ่งเท่ากันอยู่นะครับสกอร์ตอนนี้ครับ ไปไกลๆก่อนนะครับ ทันไหมหยอด ไม่ ไม่ข้ามครับ หยอดครับ หนึ่งต่อหนึ่งครับ ยังไงก็เสิร์ฟข้ามไว้ก่อนนะ ไกลแล้วไกลแล้วนี่ครับ ทำมาครับสองต่อหนึ่งครับ ต้องใกล้เน็ตนะครับถึงจะทำได้ครับ หนึ่งต่อหนึ่งครับ โอ้โห เล่นดีครับเล่นดีลูกแก้ไขนี่เรียบร้อยเลยครับ ดักรอเลยครับ สามต่อหนึ่งไปแล้วครับ Three one. เปลี่ยนเสิร์ฟครับ ไม่ข้ามครับ ครับสามต่อหนึ่งครับ เกี่ยวได้เอายังไง เอาไงโอ้โห ดักถูกเลยครับ ว่าตัวต่ำครับฝั่งโน้นนะ ลูกทำนี่แทบว่ามองเห็นเนี่ยพูดง่ายๆเนาะ ว่ามันรู้ว่าลูกทางมันจะมาทางไหนครับ สี่ต่อหนึ่งแล้วครับ สี่ต่อหนึ่งครับ เสิร์ฟออกแล้วครับ พยายามเสิร์ฟข้างๆครับจะได้ไม่โดนหัว กะให้เอาขารับแล้วครับ ไกลแล้วครับไกลแล้วครับอย่าบอกแล้วสองต่อสี่แล้วครับ ยก ยกไกลนี่ก็ ทำไม่ได้นะครับแก้ไขก่อนครับ สองต่อ สี่ครับ ถ้าใกล้นี้ได้ครับแบบนี้ครับสวยงามครับ โดดไม่ถึงครับ ได้แต้มครับห้าต่อสองครับ ไปแล้วครับ อยู่ไหม หยอดเลยโอ้โหสวยงามครับ หกต่อสองครับ six two ไปแล้วครับ โอ้โหหยอดครับ ดีมากแล้วครับลูกหยอดลูกนี้ครับสองต่อหกครับ two six เสิร์ฟครับสองต่อหก ออกครับ ไกลแล้วไกลแล้วไม่ครับได้แต้มแล้วครับ เจ็ดต่อสองครับ เจ็ดต่อสองครับ หยอดดีมากครับตรงนี้ครับ ฝั่งโน้นยังมั่นใจนะครับ สองต่อเจ็ด มาดูครับว่าฝั่งโน้นจะชนะฝั่งนี้ได้โอ้เสิร์ฟดีมากครับเสิร์ฟดีมากครับ แก้ไขแล้วครับโอ้โหวิ่งไม่ทันครับ three seven โอ้ ลูกนี้งามมากครับ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ สกอร์ตอนนี้เจ็ดต่อสามครับ seven three โอ้ยหลง ปอนออก โอ้โหหลงแล้วนะครับ สามต่อเจ็ด อืมออกครับตรงนี้ครับออกไกลเลยครับ Seven three เจ็ดต่อสามครับ อยู่แล้วครับหัว ได้ไหม โอ้โห เปลี่ยนข้างเลยครับแปดแล้วครับ ฝั่งนี้เป็นพม่าเช่าสนามนะครับอยู่แถวโคกขามนี่แหละครับ ตรงโน้นน่าจะพม่ามาจากทางไหนไม่รู้ครับ เวยครับเก้าแล้วครับ คราวนี้น่าจะผ่านยากแล้วฝั่งนี้ครับ สกอร์แบบนี้ครับ นายที่ เก้าต่อสามเลยครับ ไม่ข้ามแล้วลูกหยอดครับ ยกไม่เข้าครับ สิบต่อสามครับ สิบต่อสามครับโอ้ เติบดีครับสิบเอ็ดแล้วครับ eleven three สิบเอ็ดต่อสามครับ มาทางนี้โป๊กเลยครับ เออโป๊กเลยครับลูกนี้ครับ สิบสองแล้วครับโอ้โห twelve three ดีครับลูกนี้ครับ เสิร์ฟ มาถึงไหม โอ้โหแน่นมากครับ โอ้โห สุดยอดครับสุดยอดครับอืมแน่นมากครับฝั่งโน้นครับ สิบสองต่อสามครับ twelve three ลูกนี้ ปัดเล่นทางครับ สามต่อสิบสอง เล่นดีมากครับยืนเหยียบเลยนะครับ โอ้โห ไม่กระโดดเลยครับลูกนี้ครับ เอาไง โอ้โหได้แต้มครับสิบสามครับ สิบสามต่อสามครับ ดีครับลูกนี้ครับ สามต่อสิบสามครับที่เธอทีน โอ้โห ทำอย่างดีเลยครับ สิบสามต่อสามครับ เธอทีน ที่ ปึก ลงงามเลยครับ ลงอย่างงามเลยครับสิบสี่แล้วครับลูกเดียวเกมแล้วครับ โอ้นึกว่าออกครับ มาแล้วครับลูกเดียวเกมนะครับ ดีครับลูกนี้ครับ เกี่ยวด้วยหลังเท้าเปล่าหัวไม่ขึ้นครับ เอาละครับสี่ต่อสี่สี่ต่อสิบสี่ครับ สี่ต่อสิบสี่ครับ โฟ โฟทีน ได้แต้มครับ ห้าต่อสิบสี่ครับ Five fourteen อืมเสียดายครับ ลูกมันไม่อยู่ครับ เกมครับลูกนี้เสิร์ฟเกมได้ไหมเกมไหมครับ สิบสี่ต่อห้าครับ Fourteen five สวยงามครับลูกนี้ครับ สี่ต่อห้าครับ สวยงามครับ เอาละหกต่อสิบสี่ครับ เสิร์ฟดีครับลูกนี้ครับ โอ้น่าจะข้ามเฉพาะฝ่าเท้านะครับดูท่าทางแล้วครับ ข้ามฝ่าเท้าครับ ข้ามอย่างอื่นไม่ได้นะครับดูมองมองดูแล้วครับน่าจะ ห้ามข้ามอย่างอื่นครับ ถ้าเป็นคนไทยก็ข้ามแต่ฝ่าเท้าครับ ข้ามแต่เขียวครับ แต่อันนี้ ข้าม ใช้ลูกเหยียบเท่านั้นนะครับ เกือบดีครับ อุ้ย โอ้ยเหยียบ อืมเกมอืมโอ้โห ดูครับคนสูงครับ ดูครับเน็ตสูงขนาดไหนดูเอาครับคนสูงครับเดินไปครับ โอ้ขอบล่างครับ ดูครับ เน็ตอย่างสูงเลยนะ เอฟ ซี ครับ โอเคครับ เอฟ ซี ครับ สรุปก็เป็นพม่าเดินสายครับชนะพม่าเจ้าสนามไปครับผม สิบห้าต่อหกแต้มครับ ขออนุญาตตัดคลิปนะครับสวัสดีครับ